เราเราถ่ายใหม่ เจอดอกไม้ป่าพี่น้อง เจอเห็ดด้วยพี่น้อง เห็ดอะไรไม่รู้ ปอดกินได้ไหมเนี่ย น่าจะเห็นน่าจะเป็นเห็ดปีนะพี่น้องเนี่ย เห็ดปี เราจะขึ้นทางรถครับพี่น้องโอ้ย น่าจะขึ้นง่าย และไม่เหยียบต้นยางนะครับ โอ้ยางหยับ เอาดูเสียกำมารอแป๊บหนึ่ง โอ้ยางหยับ พี่น้อง เสียเก็บได้ดอกไม้ป่า <laughs> ยางหยับ เฮ้ย เรากำลังขึ้นดอยหมึงครับ วันนี้ ทรหดจริงๆครับ วันนี้เราให้พี่น้องมาชม ดอกไม้ป่า ช้างเผือก อย่างหยับ เราจะขึ้นทางรถครับ รถไถบ้างเนี่ย ขาลากเลยพี่น้อง กำของเสีย ดูเสียแก้เหงาก่อน ชีวิต ต้องมาตกระกำลำบาก ช่วยเมียตัดหญ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราจะได้ดูมุมสูงกันว่า สวยขนาดไหน นะครับกำลังขึ้นอยู่ ว้าเหนื่อย ตัดได้เยอะแล้วนะ เป็นร่องๆคือตัดนะครับ ว้า ตาย ตาย อย่างนี้ตายอย่างเดียว หมดแรงแล้ว เฮ้ย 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 ทำทั้งงาน ตายพี่น้องตาย เหลือแต่ซาก อย่างหยับ ไปดูเสียเป็นบุญตาก่อน อย่างหยับ หอบ ไม่ค่อยได้ทำงานหนักเลย ขับแต่รถ มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมสูงนะพี่น้อง เห็นไหมครับ นั่นที่ตัดหญ้าวันนี้นะครับ ยาวไปโน่นเลย ยาวไป แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม ยังไม่เสร็จ เครื่องตัดหญ้าพังก่อน หนึ่งสองสามสี่ โอ้ข้างบนได้เป็นสี่แถวแล้วได้ข้างล่างด้วยครับ สุดยอด ทำไปได้ ตัดจนเครื่องน็อกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาอีกเครื่องนึง สตาร์ทไม่ติดเลย โอเคพี่น้อง ตามนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe <laughs> ช่างเรียมคอมพิวเตอร์ครับรับซ่อมคอมพิวเตอร์ ทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการ ราคาคุยกันได้ ตามงบประมาณที่เป็นจริง นะครับ วันนี้มาช่วยเมีย ตัดหญ้านะครับสวนยาง ครับ สองข้างเลย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ เหนื่อยวันนี้ครับ พรุ่งนี้ก็เหนื่อย <laughs> ไอ้ยา ก็ว่ากันไปพี่น้อง จะดูเสียแล้วก็ยิ้มได้ก็โอเคแล้ว ถ้ายิ้มไม่ได้ก็ ควรไปพบ ด็อกเตอร์โอ <laughs> ยางยับ เขาเดินมาทางนี้ดีกว่า เหมือนจะ เบาแรงหน่อยไม่มีแรงขึ้นละ ยางยับ ไม่ได้มาสองเดือน เดือนกว่าแล้ว ครับ ภาพจากมุมสูงนะครับ Bird Eye View ก็ ให้ดูเสียอีกแล้ว เหนื่อย ยางยับ สู้เขาพี่น้องสู้เขา ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆและไม่มีอะไร ยากเกินความสามารถ ของมนุษย์ ปุถุชน นะครับ มีสาระบ้าง บันเทิงบ้าง ลามกะบ้าง ตามสไตล์ของเสีย โอเคไม่ถือสาไม่ว่ากันเอาหูเอาหน้าเอาหูไปหน้า เอาตาไปไร่ แล้วยายจะอยู่กับใคร <laughs> คิดได้ไง โอเค ทางรถพี่น้อง ยางยับ ผลงานวันที่หนึ่งครับ ให้ดูภาพมุมสูงอีกที ปอ เพียบเลย เดี๋ยวจะเป็นแนวสวยมากเลย กระท่อมคอยนาง โอเค วกมาดูเสียอีกที หล่อที่สุด ในโลก <laughs> หล่ออยู่คนเดียว ไม่แบ่งใครเลย ยางยับ พี่น้อง เสียก็มีช่อง YouTube นะ มีคน subscribe แล้ว สิบเอ็ดคน <laughs> พี่น้อง โอ้หญ้าเยอะมาก น่าวัวมาเลี้ยง ยางยับ โอ้ ยางยับนี่เป็นภาษาอีสานใต้นะครับแปลว่า ลำบากมาก แปลว่าแย่มาก บอบ บอบยางบอบ บอบแปลว่าเหนื่อยหอบมาก โอ้บอบขัง เหนื่อยมาก โอ้ อันนี้มีแต่หญ้าเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยางยับ ใกล้ถึงรถแล้วครับ โอเค ยางยับ ลงก็เหนื่อยแล้วขึ้นก็เหนื่อย เหนื่อยขึ้นเหนื่อยกว่าครับ บอบคลัง ยางยับ ว้า ใครว่าเสียสบายนะครับ คิดใหม่ ว่าจะได้เงินเขา ก็น้ำ ยางยับ เสียส่วนยางก็งี้แหละ แค่ขึ้นก็เหนื่อยแล้ว โอ้พี่น้องดูภาพมุมสูงสวยมากเลย ตัดไปได้เยอะอยู่ ว้า ถึงรถเราสักที ยางยับ ดูเสียก่อน เป็นบุญตา หาดูยาก Amazing Thailand นะครับ ดอกไม้ป่าก็หมดคุณค่า เราก็ทิ้งไป ใครจะมองเรา เป็นดอกไม้ริมทาง ก็สุดแท้แต่เขา อยู่ที่ตัวเรา จะมีค่าแค่ไหน โอเค พี่น้อง เราทิ้งดอกไม้ก่อน อย่างยับ ไม่ทิ้งก็ได้ไปฝากลูกสาว โอเค เห็นไหมตัดหญ้าเป็นแนวเลยครับพี่น้อง โอ้โห หนึ่งสอง สามสี่ห้า โอ้ วันแรกแล้วเนี่ย ยังเหลืออีกเยอะมากเลย ฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้อีก ตายแน่นอนตายตาย ตายอย่างเดียวพี่น้อง เครื่องตัดหญ้าพังไปแล้ว ยางยับ โอเค ก็สิ้นสุดการ เดินทางกลับบ้านก่อนพักผ่อน ยางยับ เหนื่อยจุงเบย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ